ขณะที่ทุกคนนะกำลังจะเริ่มต้นนะเราต้องมาเริ่มกันก่อนเราต้องมาพัฒนากันก่อนนะครับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จใครที่อยากจะเติบโตในโลกออนไลน์นะครับต้องออกมาไลฟ์สดกันอย่างเต็มรูปแบบครับเพราะนี่คือโอกาสทองของพวกเรา นะครับในการที่จะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆแบบสบายๆครับนี่คือทักษะ skill ที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติบโตในโลกออนไลน์นะก็จะต้องออกมาไลฟ์สดแล้วก็พัฒนาช่องต่อเนื่องนะครับนี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆนะครับนั่นก็คือทำออนไลน์ตลอดเวลา ออนไลน์จะต้องเกิดขึ้นตลอดเวลาออนไลน์จะต้องเกิดกับมีการจัดรายการได้ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเราสามารถจัดได้ตลอดเวลาเราก็จะสามารถคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาและถ้าเราทำคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาก็จะมีคนสนใจตลอดเวลาเช่นกันนะครับนี่คือเงินนี่คือทองนะครับในการที่จะจัดรายการได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละครับคือโอกาสความสำเร็จนี่คือโอกาสที่มหัศจรรย์ที่สุดถ้าคุณสามารถที่จะทำไลฟ์สดได้ตลอดเวลานะครับคุณก็ทำคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาช่องของจะน่าติดตามขึ้นทันที นะครับ 100% เต็มนะฮะที่เราจะต้องโด่งดังในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนเพราะเราสามารถผลิตคอนเทนต์ได้ตลอดเวลานั่นเคล็ดลับดีๆวันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเติบโตใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองใครที่อยากที่จะก้าวหน้าในโลกออนไลน์ครับเรามีทักษะเรามี skill ที่แน่นๆเนื้อๆเน้นๆเอามาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับใครที่อยากจะเติบโตที่อยากจะพัฒนาตัวเองใครอยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานบนโลกออนไลน์นะครับมาดูมาลุยไปด้วยกันนะครับคุณยังมีโอกาสอีกมากมายบนโลกออนไลน์ครับเรายังสามารถผลิตผลงานกันได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับทุกวันทุกวันนั่นแหละคือโอกาสนะครับทุกเวลา ทุกวินาทีนั่นคือโอกาสของพวกเรานะครับเราสามารถผลิตผลงานได้อย่างที่เราสามารถผลิตผลงานได้ตลอดเวลาเราสามารถทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบนี่คือความสุขของเราในการทำออนไลน์นะครับใครที่สามารถทำออนไลน์ได้ตลอดและก็สร้าง skill นะครับผลิตผลงานของคุณออกมาอย่างต่อเนื่องนะก็จะทำให้ช่องของคุณนะครับยังไปต่อได้ยังมีอรรถรสยังมีความน่าสนใจยังมีสิ่งดีๆที่อยู่ในช่อง นะครับก็อยากนี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้คุณเติบโตได้เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือการไลฟ์สดนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ไลฟ์ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นนะครับออกมาไลฟ์ได้เพราะว่านี่คือโอกาสทองของพวกเราในการที่จะผลิตคอนเทนต์จำนวนมหาศาลคุณสามารถผลิตคอนเทนต์ได้คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นคุณสามารถเติบโตได้คุณสักก้าวหน้าได้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครทำมาก่อนนะต้องยอมรับจริงๆว่าไม่มีใครกล้าทำครับ ไม่มีใครคิดจะทำด้วย ครับเพราะว่ากลัวกลัวกล้อง กลัวการออกหน้ากล้อง แต่ไม่ใช่กับเทพคณิต เทพคณิตนี่ชอบออกหน้ากล้องเทพคณิตชอบออกมาไลฟ์เทพคณิตชอบแสดง เทพคณิตชอบแสดงออก นะครับผมได้รับการฝึกฝนการ train มาตั้งแต่เด็กนะครับในการที่จะออกหน้ากล้องในการที่จะออกมา present ตัวเองเนี่ยออกการที่จะออกไปหน้าเสาธง ไปร้องไปรับรางวัลไปนู่นไปนี่ผมถูกฝึกมา ผมถูก train ทำให้ผมไม่เหมือนกับคนปกติ เนาะไม่ค่อยเหมือนเนาะ <laughs> เพี้ยนๆผมไม่เป็นคนไม่ใช่คนปกติผมเป็นคนที่ค่อนข้างเพี้ยนเล็กน้อยนะครับในการที่จะไม่คิดเหมือนคนอื่นในการที่จะไม่ทำเหมือนคนอื่นนะครับทุกคนทำแบบนั้นผมก็จะไปทำแบบนั้นทุกคนทำแบบนี้ผมก็จะไปทำแบบนี้มันต่างกัน นั่นแหละเป็นทำไมคุณจะต้องตามเทพคณิต เพราะมีอะไรเพี้ยนๆให้คุณเห็นเยอะแยะ มี เพี้ยนแล้วประสบความสำเร็จนะเพี้ยนแล้วทำให้คุณเก่งขึ้นนะเพี้ยนแล้วทำให้คุณแจ๋วขึ้น ห้องของตามมากขึ้นเมื่อคุณได้เจอเทพคณิต นะคุณไปดูดิมิสบิสคุณไปดูโรนัลโดก็ได้ฟุตบอลได้เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์คุณมาดูเทพคณิตคุณจะได้ความเพี้ยน <laughs> ความเพี้ยนความที่มันแปลกๆไอเดียแปลกๆไอเดียใหม่ๆในการทำออนไลน์ถือว่าเป็นไอเดียใหม่ นะครับในการที่เราจะมีผู้คนเราที่จะมาพูดคุยในตลาดของเรานะครับนั่นก็คือ channel ของเราในการที่จะ present ตัวเองบนโลกออนไลน์ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับนี่คือโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นใครที่ยังไม่ได้พัฒนาตัวเองออกมาพัฒนาตัวเองสิครับ เวลาเยอะแยะไปหมดหนึ่งเรามีเวลาเท่าไหร่20นาที30นาที24ชั่วโมง24ชั่วโมงคุณสามารถทำออนไลน์ได้อย่างเต็มรูปแบบตลอดเวลาโอ้โหนะฮะคอนเทนต์จำนวนมหาศาล คุณจะไปกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรนะเทพคณิตต้องกลัวอะไร เกิดมาไม่ต้องกลัวอะไรเจอโจทย์ข้อไหนผมก็ลุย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 นะไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้น การทำออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว การทำออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดน่า เพียงแค่คุณออกมาหน้ากล้องเท่านั้นเองเห็นไหมสนุกด้วยได้คลายเครียด <laughs> ได้ระบายได้ self-talk กับตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้นะออนไลน์มันง่ายๆเองออนไลน์แค่ไลฟ์สด นั่นแหละ เราก็รวยเหมือนพิมรี่พายได้ เราก็รวยเหมือนบังฮาซันได้ ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง เพราะคุณคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นพิมรี่พาย นะฮะเขาจบจากออกฟอร์ดไง เพราะว่าพิมรี่พายจบจากออกฟอร์ดใช่ไหมฮะ หรือว่าบังฮาซันจบจาก Princeton College ใช่ไหมฮะถูกไหมฮะผมพูดถูกไหมเนี่ย ถูกไหม นะ หลายๆก็จบมาจาก เอลตันจอห์นอันนั้นนักร้อง <laughs> เซนต์จอห์นเนาะนั่นไม่รู้ฮะจบจากสถาบันไหนผมไม่รู้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับสถาบัน การทำออนไลน์มันไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันคุณจะเป็นอะไรคุณก็เป็นยูทูบเบอร์ได้ นะเทพคณิตจบมาจากที่ไหน ก็เป็นได้ นะไม่จบก็เป็นได้ จบหรือไม่จบก็เป็นได้นี่คือความสุดยอดของการทำออนไลน์ นี่คือการสุดยอดของความการเป็นยูทูบเบอร์คุณไม่ต้องมี certify อะไรทั้งนั้นคุณไม่ต้องมีใบทั้งนั้นอยากจะ Live ตอนไหนก็ได้อยากจะทำคอนเทนต์อะไรตอนไหนก็ได้นะฮะ แต่คุณก็ต้องมีความรู้แหละความรู้มันก็ต้องหาไหมล่ะ จะให้ไปหาที่ไหน ห้องสมุดก็มี Google ก็เยอะแยะความรู้เยอะแยะ เหลือแค่เอามากลั่นเป็นคอนเทนต์ให้ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าทำไมนะเทพคณิตถึงยังอยู่ได้ทำไมเทพคณิตดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นทุกวันพูดดังไปเดี๋ยวจะโดนเขาไล่ออก <laughs> ไล่ออกจาก เราดังได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะใครที่อยากเจอความแปลกใหม่บ้าคลั่งนะการทำออนไลน์แบบบ้าคลั่งการแบบแปลกใหม่เจ๋งแจ๋วคุณมาดูผมเนี่ย เสียเวลาไปลุ้นหุ้นตลาดหุ้น บิตคอยน์ มันทำให้คุณรวยได้ มันทำให้คุณเจ๊งได้นะ ผมจะบอก หุ้นที่บอกว่าดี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  เขาก็เอามาหลอกขายคุณนั่นแหละ เขาเห็นคุณขายง่ายไง ว่าคุณ รู้ไม่ทันเขาอะนะ ราคามันซื้อไม่เท่ากัน มันไม่มีใครมันไม่มีความเสมอภาคอะไรทั้งนั้นแหละ ในตลาดราคาหนึ่งราคาจริงราคาหนึ่ง คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาถือคนที่เขาเยอะๆคนที่เล่นหุ้น คุณได้ดู volume ไหม ถ้าคุณดู volume เป็นคุณจะเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวของ หุ้น มันน้อยมากกับอัตราส่วนมันเป็นอัตราส่วนที่แค่แบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคุณลองไปวิเคราะห์ดูราคามันขึ้นลงจากจำนวน volume แค่ประมาณ 2% เท่านั้น ถ้าเราดูนะในตลาดมันมีมูลค่ากี่ล้านล้าน เขาเล่นกันแค่วันละหมื่นล้าน ไม่กี่หมื่นล้าน คุณลองเทียบดู หมื่นล้านกับ5 ล้านล้าน ถ้าตลาดหุ้นมันมีมูลค่า5 ล้านล้าน นะฮะ เราเล่นกันล้านมันก็เอาเดี๋ยวนะ5 ล้าน5 ล้านเนี่ย 10% ก็500,000 1% ก็50,000 volume มันถึงหมื่นล้านเหรอ volume ของตลาดหุ้นมันถึง50,000 ล้านหรือเปล่าบางวันขึ้นลงเอาราคาแค่50,000 ล้านกำหนด5 ล้าน แค่นี้คุณเข้าใจไหม ใจอ่ะคุณไม่เคยเล่นหุ้น เคยแต่เขาบอกเอ้ยนักวิเคราะห์บอกให้ซื้อตัวนี้เอ้ยซื้อ ราคาเป้าหมายอยู่ตรงนี้ PE price to and price to book บอกให้คนซื้อซื้อซื้อก็ซื้อตามเขา คนบอกยังไม่ซื้อเลย นักวิเคราะห์เขายังไม่ซื้อเลย แล้วคุณไปซื้อ ดูกราฟอยู่แหละกราฟมันบอกอะไรอ่ะ กราฟมันไปรู้ไงไส้ใน insider เหรอคุณรู้จัก insider ไหม คุณจะเล่นหุ้นอ่ะเล่นบิตคอยน์อ่ะคุณรู้ insider ไหม มันการหลอกลวงกันเยอะแยะไปหมดนะแมงเม่าทั้งนั้น นะคุณแมงเม่าใช่ไหมเล่นเลยฮะ เล่นหุ้นเลย เล่นบิตคอยน์ เล่นลงทุนอะไรบ้าบอคอแตกของคุณเนี่ยลงไปเลย ก็แค่แมงเม่า กระจอกนะผมบอกเลยว่ากระจอก คุณมาดูเทพคณิตนี่ ไม่เล่นเลิกแล้ว เลิกหมด ไม่เล่น ต่อให้ผมเจ๊งกระบองอะไรผมก็ไม่เจ๊งอยู่แล้วผมทำออนไลน์ผมจะเจ๊งได้ไงผมถามคุณว่าผมทำออนไลน์ทุกวันผมเสียอะไร ผม Live สดก็ไม่เสียอะไรผมได้เรื่อยๆคุณเคยเห็นผมล้มละลายไหม นะฮะถ้าวันไหนคุณเห็นผมล้มละลายวันนั้นแหละแปลว่าผมหลงทางแล้ว ผมไม่หลงทางนะผมเป็นนักคณิตศาสตร์ ผมอยู่กับโจทย์คณิตศาสตร์ผมอยู่กับเล่นหมากรุกอย่างเดียวชีวิตผมไม่สนใจผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ ถึงผมจะไม่รวยผมก็ไม่จน ผมไม่มีวันจน เกิดมานะ เพื่อชนะพ่อผมตั้งชื่อให้ว่ากฤษชัยเพื่อที่จะชนะด้วยความฉลาด นะพ่อผมส่งผมมาให้ผมฉลาด ผมไม่ทำอะไรที่มันบ้องตื้นแล้วผมไม่เล่น ใครบอกให้เล่นลงทุนบ้าบอคอแตกตลาดหุ้นเมืองไหนเมืองไหนต่างประเทศหุ้นต่างประเทศ หลอกขายกันทั้งนั้น นะชีวิตจริงของเราก็คือเนี่ยนะ ค้าขายตามปกตินี่แหละ Reality Life นี่แหละนะ แค่หลอกเอามาปั่นกันไปเรื่อยๆคนมีตังค์ใช่ไหมล่ะพวกเรามีตังค์ใช่ไหมล่ะ ก็เอาไปเล่นหุ้น ให้เงินทำงาน ทำไมคุณไม่ทำงานเอาเองไง ทำไมคุณไม่มา Live สดเอาเอง ใช่ไหมฮะ Live วันหนึ่งได้เยอะแยะไปหมด หน้าผากเริ่ม <laughs> สงสัยเครียดเยอะ น้องๆนะรุ่นใหม่นะ gen ใหม่เนี่ยนะผมบอกเลยนะถ้าคุณฉลาดพอคุณอย่าไปหลงกลกับคนบ้าบอคอแตกที่มาหลอกคุณเล่นบิตคอยน์ เล่นฟิวเจอร์ เล่นหุ้น คุณเลิกได้แล้ว ผมไม่ใช่คน gen ปัจจุบัน ผมเป็นคน gen เขาเรียกว่า Gen Y Gen Z อะไรก็ไม่รู้ gen นะ ผมไม่เล่น ผมไม่เอานะน้องๆเลยคุณทำธุรกิจคุณมาทำออนไลน์แค่นั้นจบคุณมา present ตัวบนโลกออนไลน์จบคุณมา Live สดจบแค่นั้นแหละชีวิตเราทุกวันทุกวันแล้วก็ของคุณไป งานประจำของคุณมีคุณก็ทำไปคุณก็ทำออนไลน์เพิ่มเติมแค่นั้นเอง งานประจำก็ทำออนไลน์ก็ทำเป็น creator ก็ทำเขาให้เป็นยูทูบเบอร์มันก็ดีแค่ไหนแล้ว ยูทูบเบอร์เขาให้แพลตฟอร์มมาเราก็ทำแค่นั้นเอง นะคุณไม่เห็นวันที่ผมไม่มีอดอยากคุณจะไม่เห็นวันนี้ผมอดอยาก นะ เพราะผมไม่เอาตัวไปเสี่ยงกับเรื่องแบบนั้น ดีว่ามันเสี่ยง เงินแค่ 50,000 นะซื้อหุ้นตกไป 10,000 มันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ 20% แล้วนะ โดนเขาหลอกขายอ่ะ ผมจะหุ้นเหล็ก 2.9 บาท ตอนนี้เหลือไม่ถึง50 สตางค์ นักวิเคราะห์ไปอยู่ไหนหมดนักวิเคราะห์วิเคราะห์ว่า5 บาท อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ คุณอย่าไปฟังแต่ เซียนหุ้นที่เขารวยอยู่นั่นแหละเซียนหุ้นพันล้านน่ะ ฟังเขาอยู่นั่นแหละ เขาซื้อเข้าออกตอนไหนเราก็ไม่รู้เขาซื้อ เขาขาดทุนเราเขาไม่บอกเรา เขาก็บอกเราแต่ว่ามันกำไรกำไรกำไรใช่ไหมขาดทุนเขาก็ไม่บอก ขายวันไหนเขาก็ไม่บอกไม่บอกไม่รู้ทั้งนั้นคุณอย่าไปยุ่ง นะฮะอย่าไปยุ่งอะไรกับเรื่องพวกนี้ทำงานประจำซะก่อนเสร็จแล้วก็มาทำออนไลน์จบ นะฮะอยู่กับชีวิตจริงได้แล้วอย่าไปอยู่กับความเพ้อฝัน ปล่อยให้คนรวยเขาเล่นไป ใครรวยก็เล่นไปรวยรวยถ้ามันรวยถ้ามันดีนะดีเลิศสีให้เขาเล่นไปเถอะ ปล่อยเขาไปนะเราอยู่เฉยๆดีกว่า เรามา Live สดดีกว่านะครับยังยืนยันนะครับว่าหลักการ Live สดมันไม่ควรนะผมพูดความจริงนะเวลาที่ผมมาพูดกับทุกคนผมเอาความจริงมาบอกอยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตผมอยากให้ทุกคนรวยนะอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จผมไม่เคยทำอะไรที่แผลงๆอีกแล้วนะผม ไม่สนใจผมก็บอกทุกคนแล้วว่าผมทำเฉพาะออนไลน์เนี่ยเรียนเชิญทุกคนเข้ามาติดตามเทพคณิตพิชิตร้อยล้านถ้าคุณอยากจะฉลาด ต้องตามเทพคณิตถ้าคุณอยากจะรู้ทันการลงทุนตามเทพคณิต ถ้าคุณอยากจะเก่งวิชาการตามเทพคณิต จิตวิทยา การตลาดเยี่ยม ตามเทพคณิตนะครับนี่คือเคล็ดลับที่จะมาบอกทุกคนว่านะครับผมไม่เคยหลอกลวงใครผมไม่ใช่8มงกุฎ19มงกุฎอะไรทั้งนั้นนะฮะผมเป็นคนดี นะ ผมตัดสินแล้วนะว่าผมเป็นคนดีนะคุณจะตัดสินว่ายังไงก็แล้วแต่คุณผมไม่รู้ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไป present อะไรนะผมเป็นคนดีและผมมาบอกคุณดีๆว่าอย่าไปเล่นหุ้น แค่นั้นแหละ ไม่ว่าหุ้นมันจะดีแค่ไหนก็ตามคุณไม่รู้เข้าจังหวะคุณไม่รู้จังหวะเข้า นะหุ้นอะไรนะ SET 50มันดีทุกตัวแหละ แต่คุณไปเข้าตอนที่มันราคาแพงแล้วอ่ะนี่ผมบอกเลยเนี่ย ความหมายของการเล่นหุ้นก็คือ ปากกาด้ามนี้ มันราคา5 บาท จะอีกปีกี่ปีกี่ชาติมันก็มีประโยชน์แค่นี้แหละ5 บาท นะฮะหุ้นมันอาจจะ มันก็มีประโยชน์ตรงมันเขียนได้เขามาหลอกขายคุณ100คุณซื้อไหม กาด้ามนี้1,000ซื้อไหมฮะ นะ คุณยังจะซื้ออีกเหรอปากกาด้ามละ1,000นะซื้อไหม PE น้อยมากนั่นแหละ คำนวณ PE คำนวณ Price to book โอ้คุ้มค่าเหลือเกินแต่ละปี ธุรกิจนะกำไรปีหนึ่งมันเป็นอยู่แล้วมันมีค่าต่างๆนานา มันกำไรปีละ 20% แต่ขึ้นไป 100% คุณไม่งงเหรอ ราคาหุ้นขึ้นไป 100% มองอนาคต คนบ้าบอคอแตกเลย ใช่ไหมฮะคุณโดนหลอกแล้ว คิดดูให้ดีๆนะฮะโดยภาพรวมนะมันเป็นแบบนั้นหมด ยกเว้นแต่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แต่นี่ ยูทูบเบอร์คุณเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวคุณเอง ผมเป็นคนสั่งตัวผมเองเฮ้ยเทพไปไลฟ์สดดิเทพคณิตทำคอนเทนต์ดิเทพคณิต สร้างชื่อเสียงดิ ขายคอร์สได้หรือเปล่า ลองขายคอร์สดูการขายคอร์สเราก็มีโอกาสในการทำคอนเทนต์เราก็มีโอกาสที่เราจะได้เป็น partner ก็มีที่เราจะ affiliate ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่เราไลฟ์สดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสร้างตัวตน นะฮะเพราะฉะนั้นสร้างไหมฮะยังไม่สร้าง โอเค ใจนะผมบอกขนาดนี้แล้วนะฮะก็เอาไปพิจารณากันดูก็เองก็แล้วกันนะครับใครที่อยากจะติดตามใครที่อยากจะนะครับได้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับนะฮะมาฟังเทพคณิตนะถ้าคุณอยากจะเฮ้ย trader เป็น trader เป็นอะไรนะก็อะไรนะ trader รายวันอะไรแบบนี้นะวันหนึ่งได้วันละหมื่น เสียวันละแสน นะฮะละหมื่นอ่ะเสียวันละแสน เสียวันละแสนเขาบอกคุณเหรอ คนเรานะถ้าหน้าแตกก็ไม่ยอมมาบอกหรอกนะเวลาที่ผมเสียผมจะมาบอกคุณเหรอเวลาผมได้โอ้นะฮะ เฮ้ยเล่นหุ้นดีดีโอ้ยวันเดียวนะ เกิด Black Monday โอ้ยกำไรเยอะแยะไปหมด เวลาเสียหมดตูดนะฮะ ตอนใช้หนี้ คุณค่อยรู้ตัว เฮ้ยตายแล้วหุ้นมันอันตรายแบบ เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเราเป็นแมงเม่า คุณมักจะรู้ตอนหลังเสมอ <laughs> เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องห่วงนะว่าการทำออนไลน์จะทำให้คุณต้องเจ็บช้ำน้ำใจนะต้องตรอมใจในการทำออนไลน์ไม่มีวัน ผมทำเป็นปีแล้วเนี่ย ไม่มีคนดูเราก็ไลฟ์ไปตามปกติแค่นั้นนะฮะขอให้ทุกคนยังยืนยันว่าจะทำ YouTube ต่อไปใครที่ชอบการเป็นยูทูบเบอร์ใครที่อยาก creator ใครที่อยากจะฉลาดเหมือนเทพคณิตนะฮะเชิญนะตามเทพคณิตเอาไว้นะฮะแล้วคุณจะได้ความรู้ดีๆแบบนี้คุณจะไม่ผิดหวังเลยผมจะไม่เอาสิ่งที่ แย่ๆมาให้คุณ ผมไม่พาทางหรอกนะฮะเนี่ยหน้าย่นหมดแล้วเนี่ยยังจะไปหลงทางอีกหลงทำไมทำไมต้องไปดูกราฟทำไมต้องฟิโบนัชชี ทำไมต้องใช้อะไรนะ moderator เขาเรียกว่าอะไรนะ oscillator ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะใช้อุปกรณ์ ในการวิเคราะห์หุ้นการขึ้นลง โอ้เก่งขนาดนั้นก็ไป เก่งขนาดนั้นก็ไปเล่นเลยนะ นะวันได้ก็บอกทุกวันผมบอกเรามันเสียไม่เคยบอก นะเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งนะกับสิ่งเหล่านั้นก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะอยู่กับความเป็นจริงได้แล้วกลับมาทำออนไลน์เราตามปกติยังยืนยันว่าการทำออนไลน์เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับก็ทำให้คุณปลอดภัยแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆแบรนด์ของคุณก็ถูกสร้างขึ้นอย่างเร็วที่สุดนะครับฝากทุกคนนะอยู่กับออนไลน์นะครับผมไม่อยู่กับเรื่องอื่นตอนนี้ผมผลิตคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับยังไงก็ตามเทพคณิตพิชิตร้อยล้านด้วยเจอกันในรอบต่อไปนะครับสวัสดีครับ